ลูกรู้หรือเปล่าว่าพ่อมีความฝันอยากจะมีบ้านเล็กๆสักหลัง แต่ดูบ้านของพ่อตอนนี้สิ
พ่อบอกว่าอยากมีบ้านเล็กๆไม่ใช่เหรอ
แต่มันก็ไม่ได้จะเล็กขนาดนี้เว้ยแค่พออยู่พอกินน่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อเดี๋ยวเราจะค่อยๆสร้างไปด้วยกันเพราะตอนนี้ผมเก็บเงินได้แล้วสองร้อยบาทผมเก็บมาทั้งหมดสองร้อยวัน
เออก็ดีเหมือนกันก็พอกินข้าวได้หลายมื้ออยู่
พ่อรู้หรือเปล่าว่าผมก็มีความฝันเหมือนกันแต่ความฝันของผมอาจจะต้องเป็นหนี้หลายพันล้านบาทเลยนะ
ความฝันอะไรของลูกทำไมต้องเป็นหนี้เยอะขนาดนั้นล่ะ
เพราะว่าความฝันของผมมันคือสิ่งนี้ไง
ว้ายเรือดำน้ำจะมาทำอะไรเหรอลูก
ก็นี่แหละคือความฝันของผมผมฝันอยากจะผจญภัยที่ใต้น้ำอยากรู้ว่าใต้ทะเลลึกๆมีอะไรบ้างอยากเห็นปะการังและผมก็อยากรู้ว่าเนซี่มีจริงหรือเปล่า และผมก็ไม่ได้จะอยากมีลำเดียวด้วยผมอยากมีหลายๆลำเลยเพื่อนๆของผมจะได้ไปดูปะการังได้พร้อมๆกับพวกผมขับกันไปคนละลำเลย
ทำไมความคิดลูกกูได้ไร้สาระขนาดนี้เนี่ย
และผมก็ไม่ได้อยากมีแค่เรือดำน้ำอย่างเดียวผมอยากมีรถถังด้วยเพราะว่าผมจะได้เอารถถังไปยิงกระปอมไปยิงนก และยิงหนู เพื่อจะได้เอามาทำอาหารให้พวกเราได้กินและใช้ชีวิตอยู่อย่างสบายสบาย
สมองมึงมีปัญหาหรือไงลูก
ไม่ใช่แค่นั้นฟังผมก่อนสิพ่อผมไม่ได้อยากมีรถถังไว้แค่หาอาหารอย่างเดียว ผมอยากมีรถถังเอาไว้ไปเที่ยวที่เยอรมันด้วย